ค่ะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Amino Acid Cleansing Cream ตัวนี้กันนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นครีมโฟมล้างหน้าอะมิโนนั่นเอง ซึ่งคุณสมบัติของเขานะคะดีมากๆเลย อย่างแรกเลยค่ะ เขาจะช่วยปรับสมดุลของ pH บนใบหน้าของคุณนะคะทำให้ผิวหน้าของคุณไม่แห้งเกินไป แล้วก็ไม่มันจนเกินไปค่ะ และที่สำคัญค่ะสำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหาเป็นสิวเสี้ยอะไรแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ช่วยแก้ปัญหาได้ดีแน่นอนค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นหลอดขนาดอย่างนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าหลอดจะมีขนาดใหญ่กว่าโฟมล้างหน้าทั่วๆไป และที่สำคัญหนักมากๆเลยเพราะว่าเขาใส่เนื้อครีมโฟมนะคะ ไว้เต็มหลอดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ขนาด 120 ml นั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ครีมโฟมล้างหน้าอะมิโนตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะก็บีบเนื้อครีมออกมาค่ะ ประมาณหนึ่งนะคะ บนฝ่ามือประมาณเท่าเหรียญบาทค่ะ จากนั้นนะคะก็ผสมน้ำเล็กน้อยค่ะ จะสังเกตนะคะว่าเนื้อครีมเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะทำการทดลองบนใบหน้าค่ะ ซึ่งเนื้อครีมที่มีความละเอียดของเจ้าตัวโฟมล้างหน้าอะมิโนตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ซึมซับแล้วก็ขจัดทุกรูขุมขนทำให้ล้างหน้าได้อย่างสะอาดมากๆเลยค่ะ ก็นวดเบาๆบริเวณผิวหน้านะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาลองเช็ดออกกันดูค่ะ เช็ดออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะจะรู้สึกว่าผิวหน้าบริเวณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวครีมโฟมอะมิโนตัวนี้เนี่ยจะไม่ทำให้ผิวแห้งหรือว่ามันจนเกินไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใช้กันไปแล้วนะคะ ต้องบอกว่าดีมากๆเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่ลองใช้กันไปนะคะ พบว่าหน้าเนี่ยชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยสามารถนะคะทำความสะอาดได้ลึกจริงๆค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เน้นย้ำอีกทีค่ะ ช่วยสำหรับเรื่องของผิวแพ้ง่ายรวมไปถึงผิวทุกสภาพผิวเลยนะคะ แล้วก็ลดปัญหาการเกิดสิวได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะกับตัว Amino Acid Cleansing Cream ตัวนี้ค่ะ